สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ เก่ง Family ครับ วันนี้ผมก็มีรถสวยๆมาให้ท่าน ลูกค้าของผมนะครับ ได้ชมอีกเช่นเคย วันนี้ อยู่กับเจ้า Honda City สีขาวพิมพ์นิยมเลยครับ ผู้หญิงขับก็ได้ ผู้ชายขับก็ดีครับผม วันนี้เรามาชม รอบๆคันกันเลยนะครับ สีขาวผิวพรรณสวยครับผม ยางใหม่ สเกิร์ตรอบคันครับ คันนี้นะครับ ความพิเศษนะครับ เลขไมล์ครับผม เลขไมล์ 47,187 กิโลครับ คิดดูแค่นี้รถได้ขับบ้างหรือเปล่าครับ คันนี้นะครับเป็นตัว SV ครับผม ออปชั่นครบๆเลยครับ multifunction cruise control อันนี้ Paddle Shift นะครับ Air Digital ครับ Push Start กุญแจ keyless นะครับ คือ เรียกว่า ออปชั่นล้นๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ห้องเครื่องของเจ้า Honda City ปี 2016 คันนี้นะครับ เดิมๆเหมือนเดิมครับ น็อตฝาหน้าไม่ขยับครับผม เครื่องยังใสอยู่เลยนะครับ มัน ไม่เพียงแค่ 40,000 นะครับ เครื่องก็ต้องเป็นสภาพตามนี้แหละครับ คันนี้ มีทำสีตรงนี้มานะครับ แต่ว่าไม่ได้ชนหนักนะครับ แค่เก็บริ้วรอยครับ เก็บฝาท้ายมา ฝาท้ายเลย ถอดฝาท้ายไปเก็บสีนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงว่าไม่ได้มีชนหนัก นี่ครับผมดู ตะเข็บพื้นด้านล่างนะครับ เนี่ยครับพวกกาวพวกนี้ครับ มันจะเป็นกาวที่มาจากโรงงาน ไม่สามารถทำที่ไหนได้ครับ ยังอยู่ครบหมดเลยครับ มาหมกเม็ดมาปิดบังกันไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้ามาจากสมมติมาดูจากต่างจังหวัด มาดูแล้วรถไม่ตรงตามที่คุยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเสียเวลาลูกค้าด้วยครับ เสียเวลาผมด้วย อันนี้เพราะฉะนั้นผม จะบอกตรงๆหมดนะครับ ก็คือมาแล้วคือให้ใครรับสภาพได้ มาดูก็เป็นตามที่ผมบอกไว้ มันก็จบครับ เมื่อวานผมขายไปคันหนึ่งลูกค้ามาจากเครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ ซึ่งคุยกับผมไว้นานแล้วคนนี้ก็ถามสภาพรถ ผมก็บอกตามความจริงทุกอย่างครับ พอมาแล้วก็ เป็นตามที่ผมเคยบอกไว้ ลูกค้าแถมทิ้งท้ายไว้บอกว่า รถสวย สวยกว่าในรูปที่ดูอีก ก็จบครับผมก็โอนเงินจองกันหน้ารถเลย เมื่อวานผมก็รับจองมา1คันเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ผมไปบริการให้ถึงที่เลย ไม่ว่าลูกค้าที่สนใจรถของผมนะครับ จะอยู่ ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ ขอแค่เอาเป็นว่าอยู่ในประเทศไทยแล้วกันอย่าอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่เลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับ แล้วผมมีบริการส่งรถให้ทุกที่ของประเทศไทยอีกเหมือนกันครับ สามารถซื้อออนไลน์ได้ เพราะว่าผมมาดูรถมาให้เรียบร้อยแล้วครับ หรือท่านใดที่อยากจะมาชมรถก็มาที่เต็นท์ผมได้นะครับ ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับผม เช่นเดิมนะครับ ท่านใดมีรถสวยๆแบบนี้นะครับ ผมขอเป็นรถที่ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อจมน้ำ ผม ซื้อแพงกว่าที่อื่นแน่นอนครับ ถ้าท่านใดสนใจรถคันนี้ หรือว่ามีรถสวยๆจะขายให้ผมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ 0810774072 ผมเก่งแฟมิลี่ครับ ขอบคุณครับ